ล้อใหญ่ล้อเล็กต่างกันยังไง แล้วทำไมเขาต้องเปลี่ยนกัน
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since.
ข้อดีนะคะ การเปลี่ยนล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ยางนะคะ จะมีความกว้างขึ้นนะคะ ตามขนาดของล้อ เพราะว่าส่วนมากแล้วล้อ โอ อี เอ็ม ที่มากับรถเนี่ย จะมีความแคบค่ะ จะไม่ได้กว้างเหมือนกับล้อแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ล้อมีขนาดความกว้างของฐานล้อเนี่ยมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลดีในเรื่องของเวลาที่เราขับขี่แล้วเนี่ยมันจะเกาะถนนมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้ายางเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะ เวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือว่าเข้าโค้งนะคะ มันก็จะทำให้สมรรถนะของการยึดเกาะถนนมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ล้อที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนค่ะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของเกาะถนนมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่แหละเป็นข้อดีที่ทำไมคนถึงนิยมเปลี่ยนล้อ โอ อี เอ็ม นะคะ ล้อเดิมจากโรงงานมาเป็นล้อแต่งในส่วนของข้อเสียนะคะ ในการที่เรา เปลี่ยนขนาดล้อหรือว่าอัพขนาดล้อให้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็คือ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้เลยก็คือความกระด้างนะคะ แน่นอนล่ะ แก้มยางที่มีขนาดความหนา เพราะเวลาเราใส่ล้อเล็กเนี่ย แก้มยางเราก็จะต้องหนาขึ้นนะคะ เพื่อให้พอดีกัน แล้วก็ balance กันเพื่อให้ได้ความสวยงามของซุ้มล้อในในขนาดที่เหลืออยู่นะคะ พอเราอัพ ล้อเป็นขนาดใหญ่ขึ้น แก้มยางเราเนี่ยมันจะมีความเตี้ยลงอ่าแก้มยางมันจะถูกลดขนาดลงตามขนาดของล้อที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราสังเกตได้เลยก็คือมันจะกระด้างขึ้น แต่ในข้อเสียตรงนี้เนี่ยความกระด้างขึ้นมันก็แลกมาด้วยกันได้ข้อดีเพิ่มมาหนึ่งข้อก็คือมันเกาะถนนขึ้นนั่นเลย มันก็จะเป็นข้อเสียนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คืออาจจะทำให้ น้ำหนักของรถเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยล้อถึงผลิตออกมาแล้วก็ถึงทำเป็นนวัตกรรมล้อเบานะคะ เพื่อลดภาระน้ำหนักของรถนะคะ ถึงแม้เราจะใส่ล้อที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าล้อมันมีน้ำหนักเบาลง มันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ และข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะคะสำหรับรถบางรุ่นนะคะ ที่มีกำลังแรงเครื่องที่มีแรงม้าน้อยนะคะ บางทีการที่เราใส่ล้อที่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เวลาที่เรา ขับรถนะคะ มันก็อาจจะทำให้อัตราเร่งของรถนะคะ หรือว่าแรงกำลังส่งของรถเนี่ยมันมีความอืดขึ้นนะคะ เนื่องจาก ภาระน้ำหนักของล้อนะคะ ที่มันเพิ่มมากขึ้น สำหรับท่านใดที่สนใจจะเปลี่ยนล้อนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ร้านของเราได้เลย เรายินดีให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ แค่เปลี่ยนล้อก็เปลี่ยนแล้วนะคะ